สวัสดีค่ะ ภาษานอร์เวย์ by Tikk คลิปนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับคำกริยาที่มีความหมายเกือบคล้ายกัน หรือเราจะเรียกเป็นภาษานอร์เวย์ว่า synonymer ก็ได้นะคะ เรามาดูกันอีก สิบ ชุดหรือ สามสิบ คำไปดูกันเลยค่ะ ชุดที่หนึ่ง Å prøve, å forsøke และ å teste หมายถึงพยายามหรือทดลอง Å prøve หมายถึงลองหรือพยายามใช้ได้ทุกสถานการณ์ ตัวอย่างเช่น Jeg prøver å lære norsk. Jeg prøver å lære norsk. ฉันพยายามเรียนภาษานอร์เวย์ Å forsøke หมายถึงพยายามเป็นคำสุภาพและเป็นทางการกว่า ตัวอย่างเช่น Han forsøker å få en jobb. Han forsøker å få en jobb. เขากำลังพยายามหางาน Å teste หมายถึงทดลองคือการทดลองบางอย่างเพื่อดูผลลัพธ์ ตัวอย่างเช่น Vi tester den nye appen. Vi tester den nye appen. เรากำลังทดสอบแอปใหม่ ชุดที่สอง Å bestemme, å avgjøre และ å avslutte หมายถึงตัดสินหรือตัดสินใจ Å bestemme หมายถึงตัดสินใจ ใช้ได้ทั่วไป ตัวอย่างเช่น Jeg bestemmer meg for å reise. Jeg bestemmer meg for å reise. ฉันตัดสินใจที่จะเดินทาง Å avgjøre หมายถึงตัดสิน เน้นในเรื่องสำคัญ มักเป็นเรื่องข้อขัดแย้ง ตัวอย่างเช่น Læreren avgjør hvem som vinner. Læreren avgjør hvem som vinner. ครูตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะ Å beslutte หมายถึงตัดสินใจ ใช้ได้ทั่วไป การประชุม เอกสาร หรือเป็นทางการ ตัวอย่างเช่น Mamma beslutter hva vi skal spise. Mamma beslutter hva vi skal spise. แม่ตัดสินใจว่าเราจะกินอะไร ชุดที่สาม Å møte, å treffe และ å støte på หมายถึงนัดพบหรือเจอ Å møte หมายถึงพบไปตามนัดหมายหรืออย่างเป็นทางการ ตัวอย่างเช่น Jeg møter ham klokken fem. Jeg møter ham klokken fem. ฉันนัดเจอเขาตอนห้าโมง Å treffe หมายถึงเจอ ใช้แบบเป็นกันเองโดยไม่ได้วางแผนล่วงหน้า ตัวอย่างเช่น Vi traff hverandre på gaten. Vi traff hverandre på gaten. พวกเราเจอกันโดยบังเอิญบนถนน Å støte på หมายถึงเจอโดยบังเอิญแบบเซอร์ไพรส์สุดๆ โดยไม่ได้นัดหมาย ตัวอย่างเช่น Hun støtte på en gammel venn. Hun støtte på en gammel venn. เธอเจอเพื่อนเก่าโดยบังเอิญสุดๆ ชุดที่สี่ Å lage Å tilberede และ Å kokkelere หมายถึงทำอาหารหรือเตรียมอาหาร Å lage หมายถึงทำ ใช้ได้ทั่วไปทั้งอาหารและของใช้ ตัวอย่างเช่น Jeg lager middag. Jeg lager middag. ฉันทำอาหารเย็น Å tilberede หมายถึงการเตรียมอาหารอย่างมีขั้นตอน ตัวอย่างเช่น Han tilbereder middag til i morgen. Han tilbereder middag til i morgen. เขาเตรียมอาหารเย็นไว้พรุ่งนี้ Å kokkelere หมายถึงทำ คำนี้ไม่เป็นทางการใช้แบบสนุกสนุกหรือพูดเล่น ตัวอย่างเช่น Vi kokkererer sammen på kjøkkenet. Vi kokkererer sammen på kjøkkenet. เราทำอาหารด้วยกันในครัว แต่คำนี้ไม่ได้ใช้เฉพาะในครัวเท่านั้น เรายังใช้ได้ในการถามหรือตอบแบบเล่นๆสนุกๆ หมายถึงทำอะไรง่วนๆยุ่งๆอยู่กับบางอย่างแบบลองผิดลองถูก ตัวอย่างเช่น Hva er det du kokulerer med? Hva er det du kokulerer med? คุณกำลังทำอะไรอยู่ ชุดที่ห้า Å le Å fnise และ Å gapskratte หมายถึงหัวเราะ Å le หมายถึงหัวเราะแบบทั่วไป ตัวอย่างเช่น Hun ler av vitsen. Hun ler av vitsen. เธอหัวเราะกับเรื่องตลก Å fnise หมายถึงหัวเราะคิกๆแบบเบาๆอายๆ ตัวอย่างเช่น Jentene fniser i klassen. Jentene fniser i klassen. เด็กผู้หญิงหัวเราะคิกคักในห้องเรียน Å gapskratte หมายถึงหัวเราะเสียงดังมาก ตัวอย่างเช่น Vi gapskrattet av filmen. Vi gapskrattet av filmen. พวกเราหัวเราะลั่นกับหนังเรื่องนั้น ชุดที่หก Å rydde Å vaske และ Å rengjøre หมายถึงทำความสะอาดหรือจัดระเบียบ Å rydde หมายถึงเก็บกวาดจัดของให้เป็นระเบียบ ตัวอย่างเช่น Jeg rydder rommet mitt. Jeg rydder rommet mitt. ฉันเก็บห้องของตัวเอง Å vaske หมายถึงล้างซักหรือทำความสะอาด ตัวอย่างเช่น Hun vasker klærne sine. Hun vasker klærne sine. เธอซักเสื้อผ้าของเธอ Å rengjøre หมายถึงทำความสะอาดอย่างละเอียด ตัวอย่างเช่น De rengjør huset før jul. De rengjør huset før jul. พวกเขาทำความสะอาดบ้านก่อนวันคริสต์มาส ชุดที่เจ็ด Å legge Å plassere และ Å sette หมายถึงวางหรือจัดวาง Å legge หมายถึงวางแบบนอนราบ ตัวอย่างเช่น Jeg legger boka på bordet. Jeg legger boka på bordet. ฉันวางหนังสือบนโต๊ะ Å plassere หมายถึงจัดวางแบบมีการวางแผนตามจุดที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น Han plasserte vasen midt på bordet. Han plasserte vasen midt på bordet. เขาจัดแจกันไว้กลางโต๊ะ Å sette หมายถึงวางแบบแนวตั้ง ตัวอย่างเช่น Hun setter koppen på bordet. Hun setter koppen på bordet. เธอวางถ้วยบนโต๊ะ ชุดที่แปด Å lære Å undervise และ Å instruere หมายถึงเรียนรู้สอนหรือแนะนำ Å lære หมายถึงเรียนรู้หรือสอน ตัวอย่างเช่น Jeg lærer norsk. Jeg lærer norsk. ฉันเรียนภาษานอร์เวย์ Å undervise หมายถึงสอนหรือสอนเชิงวิชาการ ตัวอย่างเช่น Hun underviser i matematikk. Hun underviser i matematikk. เธอสอนวิชาคณิตศาสตร์ Å instruere หมายถึงแนะนำหรือสอนแบบสั่งขั้นตอน เช่น สอนวิชาใช้เครื่องจักร หรือโค้ชนักฟุตบอล ตัวอย่างเช่น Treneren instruerer spillerne. Treneren instruerer spillerne. โค้ชกำลังแนะนำผู้เล่น ชุดที่เก้า Å føle Å kjenne และ Å oppleve หมายถึงรู้สึก สัมผัส หรือประสบ Å føle หมายถึงความรู้สึกภายในใจ ตัวอย่างเช่น Jeg føler meg lykkelig. Jeg føler meg lykkelig. ฉันรู้สึกมีความสุข Å kjenne หมายถึงความรู้สึกที่จับต้องได้หรือสัมผัสได้ ตัวอย่างเช่น Jeg kjenner en sterk lukt. Jeg kjenner en sterk lukt. ฉันรู้สึกได้กลิ่นแรงมาก Å oppleve หมายถึงรู้สึกหรือประสบการณ์ที่ได้รับ ตัวอย่างเช่น Vi opplevde en fantastisk solnedgang. Vi opplevde en fantastisk solnedgang. พวกเราได้ประสบกับพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ชุดที่สิบ Å høre Å lytte และ Å overhøre หมายถึงฟัง ได้ยิน หรือได้ยินโดยบังเอิญ Å høre หมายถึงได้ยิน ได้ฟัง ใช้ได้ทั่วไป ตัวอย่างเช่น Jeg hører musikk. Jeg hører musikk. ฉันฟังเพลง Å lytte หมายถึงตั้งใจฟัง ตัวอย่างเช่น Han lytter til hva jeg sier. Han lytter til hva jeg sier. เขาฟังในสิ่งที่ฉันพูด Å overhøre หมายถึงได้ยินโดยไม่ตั้งใจหรือแอบได้ยิน ตัวอย่างเช่น Han overhørte en hemmelig samtale. Han overhørte en hemmelig samtale. เขาแอบได้ยินการสนทนาลับ นี่ก็คือคำกริยาที่มีความหมายเกือบคล้ายกันตอนที่สอง เจอกันใหม่คลิปต่อไปคือตอนที่สามนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ